หลานไข่เลนไข่มาพอเด้อแน่นะ เกาะแอบแป๊บนี่
ให้แล้วแหละ ให้แล้วแหละ ใครเรียนไผให้ก็จะเรียบแล้ว
ไข่เลนไข่มาดูอีกเน่เนาะ หายขนาดแล้ว
โทรศัพท์ไปไหน
เอวาลูก เอ้ยมันต้องยิ้มเลย
เงียบ
<laughs> หลอกเลียนไปเด้อ
ยิ้มอย่างไง
น่า
ถ่ายต่อถ่ายต่อ หามาถ่ายต่อทักทายมอนกับยาหน่อยอ่ะยาก็มอนน้องอยากเตียวไว้นะกะซื้อรถวงให้ตัวเนอร์อีกอะ ซื้อรถวงให้น้องเนอร์ไงน้องจะเตียวแล้วนะอย่างนี้ ก่อยๆนั่งนะลูกเนาะ
ได้หนังได้
ใจเย็นๆค่ะไม่ต้องรีบนั่ง นะ <laughs> ตุ๊กตากระตัวใหญ่ด้วย โอ้กอตุ๊กตาตัวใหญ่แน่ โอ้หมอบแอบแป๊บล่ะ
เว้ย
เนอะ สบายมากอะ
อ๋อ
ที่ว่าเสียยัง นี่น้องจะเกี่ยวกับมาหานั่งเค้กมาเอวหา
โอ้มันนี่เรียบว่าเด็กขึ้น
เอาละเอาละนี่
อยู่ในโอเรียบ
ดูเนอะดูเนอะ
อย่าลุกละ นั่น
ดอสบายมากคนนี้ วันนี้นี่ พ่อกล้ามาหันเหมือนกันก็เตือพ่อไปเนี่ยการพ่อเลยมาหัน นี่ แต่ว่ายิ้มแป้นๆใช่เลยอะ มอนก็ตึงของมันที่นั่นน่ะ มันไอ้พอน้องไต่กงนี่เนอะ เห็นว่าจ๋า
โอ้ยโหด
ดักเด็กดักเด็กดักเด็ก กลัวที่ไหนสบายมาก อืม แน่
ป้าป้าน่ะ